สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบต Huawei พี ยี่สิบ นะคะ แบตเก่าของ
แค่นี้
Huawei พียี่สิบตัวเนี้ยมันแบตเตอรี่บวมนะคะ
ไปในห้อง
บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย
มันเย็นขึ้น
ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวนี้นะคะ อ้าออกมาเลยนะคะ ขนาดปกติเนี่ยมันจะเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ นี่นะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บมันก็จะดันให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมานะคะ
เออ พลอยไอ้ใบที่เกียร์ห้าสิบอะ
แล้วทีนี้เนี่ยแบตบวมเนี่ยมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วยเช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ
เฉยมามาเคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า เออนั่นแหละ
อ่า หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ
พลอยเอากาวแดงให้พี่หน่อย นี่เฉยมาตรงนี้
อันนี้จะสังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่
แม่อยู่ไหนอะ
ที่ใส่ไปนะคะ มันจะเรียบๆนะคะ
เอากรรไกร
มันจะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ
ว่าจะชวนกินเตี๋ยวยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่นะคะ
ตรงนี้
ว่าจะชวนกินก๋วยเตี๋ยว
ยาววิสา
อันเนี้ย
เคลียร์พี่เก่ง
แบตเสื่อมนะคะ สภาพมันก็จะบวมๆแบบนี้นะคะ อันนี้เซลล์ข้างในมันเสื่อมสภาพแล้วนะคะ
เออแค่นี้ก่อนเนี่ย
นี่นะคะ
พี่พลอยผอม
ประมาณนี้นะคะ หลังจากเปลี่ยนแบตไปนะคะ
เข้าบ้านไม่มีกินหรอก
ก็จะสามารถใช้งานได้
ไม่รู้ยังไม่
ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เวลาชาร์จก็จะขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ
ลาบหมู ลืมไปพลอยไม่กินพวกเดียวกันนะ
นี่นะคะ
โอ้ที่หมูกระทะกินอยู่ประจำไม่เห็นบ่น
นี่นะคะ ขึ้นชาร์จด่วนนะคะ
เราไม่ได้กินนานกันแล้วเนาะพลอยเนาะหมูกระทะ
นี่นะคะ
ไม่เชื่อ
ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ
นานพี่เต็มที่ไม่เกินอาทิตย์หรอก
บ้านนะไม่ได้กินจริง
ใครสนใจเป็นแบตก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ